สวัสดีค่ะ รถ 4 ประตูสวยๆนะคะ ปี 03 Isuzu D-max Hi-Lander 4 ประตู เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีค่ะ หน้าเดิมนะคะ ภาษีขาด 2 ปีนะคะ ยังไม่เกินค่ะ สามารถต่อกันได้ปกตินะคะ มาในราคาตามสภาพเลยนะคะ 108,000 บาทค่ะ 4 ประตูทรงสวยนะคะ เครื่องยนต์วิ่งได้ปกติค่ะ 3,000 ซีซีดีเซลนะคะ ตำหนิมีสีตรงกระบะนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็มีภาษีขาดนะคะ เน้นขายตามสภาพค่ะ รถขับขี่ได้สบาย แอร์เย็นค่ะ ราคาถูกด้วยนะคะ สนใจไปดูตัวจริงกันได้ค่ะ แถวพุทธมณฑลสาย 5 โลตัสศาลายานะคะ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้ค่ะ ติดต่อนัดหมายเข้าดูตัวจริงประกอบการตัดสินใจเน้นโทรคุยกันโดยตรงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ